สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆวันนี้นะคะ ก็ มาพบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอนะคะก็มาทำการนะคะ ดูแลรักษาพายลันตานะคะ อันนี้ก็จะให้พายลันตานะคะ นอนลงนะคะ ในขณะที่ทำการรักษานะคะ ดูแลรักษา มีส่งเสียงให้คุณหมอด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นการ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
โอเค
นี่นะคะตาของเขานะคะ
แต่มันก็เริ่มใสนะ
สีตาเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะ
ตอนแรกมันใสอย่างนี้ไหม ตอนแรกคุณหมอบอกไม่ใสแต่ล้างมากี่วันแล้วเนี่ย
ตาเริ่มใสนะคะ คุณหมอบอกว่าตาเริ่มใสแล้วนะคะ
ฮะ ล้างมาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับม่านตาก็เริ่มใสขึ้นจากสีขาวขุ่นก็ใสขึ้นก็โอเคนะครับเป็นสัญญาณที่ดี
เสร็จแล้ว
ที่ดี
ลุกได้
ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา
นี่นะคะล้างเสร็จแล้วนะคะก็จะถอยนะคะให้คุณหมอกับควาญจ่อยนะคะ
ถอย นะครับ เพราะว่าช้างต้องยืน ขอบคุณคุณหมอ
หมออยู่ฝั่งนี้
หมออยู่ฝั่งนี้ลันตา
ควานช้างบอกให้ขอบคุณคุณหมอแต่ขอบคุณไปฝั่งไหนไม่รู้เหมือนบอกไม่เต็มใจ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
เป็นครั้งที่สองนะคะที่เรา
คุณหมอบอกว่าล้างมาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ตาใสขึ้นนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะ
ยายังมีอยู่ไหม
เสร็จแล้วนะครับ
ชีวิตคุณหมอยาวๆเลย
กับพายลันตานะครับหรือพายพูดน้อยนะครับ
ยา ยังเหลือไหม
เหลือค่ะ
เหลืออยู่เนาะ
ค่ะยายังเหลืออยู่ค่ะ
ก็
คุณหมอ
คุณหมอแนะนำให้ควานช้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็ล้างตา
โอเค เดี๋ยววิเจอกันไปเอายาแล้วบอก
อีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะคะ
นี้เสร็จแล้วนะครับ
โอเคไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เคสนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเคสต่อไป
นี่นะคะพายลันตาของเรานะคะ
ดูพังเพลงนะครับพัง
ก็ ล้างมาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เมื่อก่อนนี้คือตาจะเป็นสีขุ่นนะคะ เป็นแบบสีขาวนะคะ แต่ตอนนี้หมอบอกว่าเริ่มใสขึ้นนะคะ ตาเริ่ม เป็นสัญญาณที่ดีนะคะกระจกตาเริ่มเปิด ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณหมอก็จะมา หาพ่อพายลันตาอีก ทีนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ให้หญ้าให้น้ำนะคะ พายลันตาต่อนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ แม่แม่คะ เวลาคุณหมอมาล้างตาพลายลันตาเราก็จะ ให้นอนนะคะ แล้วก็ ให้หันข้างนะคะ ให้คุณหมอนะคะ พ่ออันนี้พ่อทำอะไรต่อคะ พ่ออันนี้พ่อจะทำอะไรต่อ ล้างตาเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ทำความสะอาดตรงหาง
อ๋อ ก็จะดูแลนะคะ รักษาหางต่อนะคะ
อ้าว
พ่อ เมื่อกี้คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่า หลังจากที่เราล้างมาได้อาทิตย์กว่า
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน แม่ FC ไม่ได้ยิน สวัสดีค่ะ คุณพี่ราชาวดี สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการนะคะ ของพลายลันตานะคะ ตอนนี้ควาญจ่อยก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะคะ
สวัสดีครับ คือคุณหมอแจ้งว่าหลังจากที่เราล้างกระจกตานะครับ ล้างดวงตาของพ่อพาย อาทิตย์กว่า ก็เริ่มมี เขาเรียกว่ากระจกเริ่มใสขึ้นนะครับ ต้อง คอยอัปเกรดกันต่อไปนะครับ ว่าดวงตาเขาจะ กลับมาฟื้นตัว แล้วก็มองเห็นเป็นปกติไหม จะมองเห็นได้ชัดเจนไหมตอนนี้ควาญจ่อยนะครับ ใช้ความสมมุติฐานก็คือว่า เหมือนตอนนี้เขายังไม่บอดสนิทก็คือจะเป็นเหมือน ฝ้า มองเห็น ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
คือคุณหมอบอกว่าไม่ฟันธงว่าบอดหรือไม่บอดเพราะว่าตอนนี้เหมือนอาการเริ่มไปในทางที่ดี
ใช่ใช่ครับ
คุณหมอแจ้งว่าอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนคือกระจก นี่นะคะ กระจกตาเขามันจะเป็นสีขุ่น แล้วก็มีฟองอากาศ แต่ตอนนี้พอล้างไปได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าๆกระจกตาเริ่มใสขึ้น คุณหมอบอกว่าเริ่มไปในทางที่ดี
ก็ต้อง ดูครับว่าเคสนี้จะใช้เวลานานไหม เพราะเราต้องประเมินด้วยว่าถ้ากระจกดวงตาที่เวลาเราส่องแสงสว่างนะครับ แสงสว่างตอนกลางคืน ถ้า กระจกตาที่เป็นลูกกลมๆไม่ใหญ่นักนะครับ สะท้อนกลับมาก็แสดงว่า ดวงตากลับมาฟื้นฟู มองเห็น
ใช่ค่ะ พี่ราชาวดีเอาใจช่วยพายลันตานะคะขอบพระคุณค่ะขอให้พายมองเห็นเป็นปกตินะคะ ขอบคุณค่ะเป็นข่าวดีมากค่ะใช่แล้วค่ะเป็นข่าวดีมากเลยค่ะคุณหมอบอกว่าน่าจะฟื้นดวงตาน่าจะฟื้นกลับคืนมาได้แต่ต้องใช้ระยะเวลานะคะต้องให้เวลาเขาด้วยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษานะคะ ก็คุณหมอก็จะมาอีกทีนะคะพรุ่งนี้คือคุณหมอจะมาให้จันทร์ถึงศุกร์มาดูแลพ่อพายลันตาในช่วงเช้าจันทร์ถึงศุกร์
ทุกเช้าเลยนะ
ทุกเช้านะคะ ทุกเช้าคือจะ มาด้วยตนเองเลยนะคะคุณหมอ เพราะว่าพายลันตาไม่สามารถไปที่โรงพยาบาลได้นะคะคุณหมอก็จะเดินทางมาหาที่ พ่อพายลันตาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ เป็นพ่อควานแม่ควานสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวควานจ่อยด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่ให้กำลังใจพ่อควานแม่ควานนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ทุกคนทุกท่านนะคะส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะให้ควานจ่อยและแม่ควานนะคะแล้วก็พ่อพายลันตานะคะก็ ต้องรอลุ้นนะคะติดตามอาการพ่อพายลันตาไปเรื่อยๆนะคะคอยสังเกตอาการเป็นระยะระยะนะคะคือวันต่อวันนะคะ
คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ แม่แม่ FC ทุกคนครับ คือแน่นอนเนาะ ที่ผ่านมาลันตาอาจจะแบบ ได้รับ เหมือนกับการรักษาได้ไม่เต็มที่ เพราะจริงๆในโครงการที่ ลันตาอยู่นะครับ โครงการที่ลันตาอยู่นี่เพิ่งจะมีโรงพยาบาลเปิดใหม่นะครับ เป็นโรงพยาบาลของ โครงการสวนสัตว์ แล้วก็ ประจวบกับควานจ่อยได้มีโอกาสมาดูแล มันก็เป็นสองสิ่งที่ คุณหมอก็แวะเข้ามาทุกวัน ควานจ่อยเสาร์อาทิตย์ก็ดูแลช่วยทุกวัน ก็ เหมือนกับ คล้ายๆกับว่าคนไข้ มีคุณหมอประจำ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่
คือช่วงแรกๆตอนที่เราพาพายลันตามาตอนนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
คือคุณหมอนี่ต้องมาจากโรงพยาบาลที่สุรินทร์เลยนะคะ
คือ ใช่คือคุณหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ยจริงๆศูนย์ตัวนั้นจะเป็นศูนย์ ดูแลสุขภาพช้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จะไม่ใช่ชื่อโรงพยาบาลนะครับจะเป็น ศูนย์บริบาลช้าง จังหวัดสุรินทร์ อยู่ห่างจาก ที่ที่ลันตาอยู่นะครับ เป็นร้อยครับเป็นร้อยเป็นร้อยโลเพราะว่าห่างจากตัวสุรินทร์ไปอีก20กว่าโลเพราะจากนี่ไปก็
ใช่แล้วค่ะ
รวมแล้ว อาจจะไม่ถึงร้อยก็เกือบร้อยต้องบอก
เกือบ 100 โลได้นะคะ
ใช่ครับผม
จากที่พายลันตาอยู่นะคะไปที่ศูนย์บริบาลช้างที่สุขภาพช้างที่สุรินทร์เนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะก็หลายปีแล้วนะคะก่อนที่จะมีโรงพยาบาลช้างที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกคือได้ทำการรักษาให้เขาแต่ทีนี้คือตอนนั้น
คุณหมอตอนนั้นคุณหมอจะออกเวร3
อ่า
วันนะแม่ คือจะออกเวรก็คือวันจันทร์ วันพุธวันศุกร์ในอาทิตย์หนึ่งจะออกเวร3 วัน
ใช่ค่ะ
ออกเคสข้างนอกก็คือออกมาดูแลสุขภาพช้างข้างนอก
ค่ะตอนนี้ก็เป็นรอบที่2เนาะที่เรากลับมารักษาดูแลพายลันตาแล้วก็
ที่
จะฟื้นฟูดวงตาของเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะสามารถกลับมามองเห็นได้เป็นปกติหรือเปล่า
คือควาญจ่อยมองว่าเนาะ ถึงเรา อันนี้ขอพูดในมุมควานเนาะก็คือถึงพ่อพาย จะดุ แต่ในความรู้สึกเรานะครับ
แต่แป๊บนึงนะน้องเป็นมาก่อนที่จะมาอยู่กับควานหรือเป็นตอนที่อยู่กับควานแล้วคะ
เป็นมาก่อนครับ
คือพายลันตาเป็น มาก่อนตั้งแต่ที่จะมาอยู่กับควาญจ่อยนะคะคือเป็นมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะรับเขามาอยู่ที่สุรินทร์แล้วก็ ให้ควานเลี้ยงให้ตอนนั้นตอนที่ควาญจ่อยยังไม่ได้ดูแลเองซึ่งตอนที่ให้ควานดูแลให้นะคะก็ตอนนั้นแรกๆก็เริ่มรักษาเขานะคะแต่ว่าเนื่องด้วยที่ ตอนนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลช้างที่นี่
ไม่ก็คือ ก็คือเหมือนอย่างนี้แม่ก็คือตอนนั้นเนาะ เราก็พาป๋อมแปมกับใบเฟิร์นไปรับจ้างทีนี้ก็ฝากฝังกับควานว่าช่วยดูแลดวงตาให้หน่อย
อ่า
ทีนี้เราก็ ในความดูแลของเขา เราไม่รู้ ว่า เขา ดูแลเป็นยังไงอันนี้เราไม่ขอไปก้าวก่ายเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะแต่ว่า
เพราะว่าเหมือนกับด้วยความฝากฝังใช่ไหมครับด้วยความฝากฝังว่า ดูแลให้หน่อยนะทีนี้ ด้วยที่พ่อพายมีอุปนิสัย ที่ดุร้าย ก็ทำให้คนที่เราฝากเลี้ยง ค่อนข้างที่จะกลัว เหมือนกับการรักษาก็อาจจะทำให้ไม่เต็มที่เหมือนอย่างควานจอยเองก็อาจจะ ทำความสะอาดทุกวัน แต่ บางควานก็ไม่สามารถที่จะ คาดก็ทำความสะอาดทุกวันอาจจะเป็น2 วันครั้งอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วนะคะ
อันนี้เราขอบอกกล่าวซึ่งเราก็ คือต้องบอกว่าเขาก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะแม่ควาแม่ FC เพราะว่าบางทีเหมือนกับ จะให้เขามาแบบ เสี่ยงอันตรายเกินไปมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าครอบครัวเขาก็มีหน้าที่ภาระที่ต้องดูแลเกิดพลาดพลั้งอะไรไปก็จะเป็นอันตรายสำหรับเขาแต่ วันนี้วันจอยก็รู้สึกดีใจคือดีใจที่ ได้ รักษา คือตั้งธงไว้สมมุติฐานไว้ก็คือ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะหายหรือไม่หายแต่ขอให้ได้รักษาเขาก่อนอันนี้ก็คือความดีใจใช่
ความรู้สึ กที่
ความ ที่ได้
ที่อยู่ในใจลึกๆ
ใช่
เหมือนกับว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับพ่อพายเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีที่คุณหมอแจ้งเรานะคะ
ครับ แล้วอีกอย่าง ใช่แล้วอีกอย่างก็คือ มันก็เป็นเหมือนกับ เราจะ ทำให้เขาคลุกคลีอยู่กับเรา ไปเรื่อยๆแต่ในช่วงก็เป็นห่วงอยู่ในช่วงที่เขาตกมัน เราอาจจะเข้าหาเขาไม่ได้ ก็เกรงว่าการรักษาดวงตาอาจจะไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นความที่กังวลของพ่อควานเช่นกันนะครับ
พูดได้ดีค่ะควานขอบคุณค่ะ พี่เอบีเป็นกำลังใจนะสู้ๆหายไวๆนะพายลันตาขอบคุณค่ะ
ก็ ดูจากสุขภาพแล้วก็ ทั้งในเรื่องอาหารการกินที่หลับที่นอนอยากให้แม่ๆ FC ช่วยตัดสินใจควานคนนี้นะครับว่า เหมือนกับ เราไม่อยากให้เป็นแค่คำพูดว่าเรารักช้าง เรา เหมือนกับ เกิดมาเราก็เจอช้างความรู้สึกมันเหมือนกับ ก็เหมือนในมุมหนึ่งมีทั้งร้ายทั้งดีก็คือมุมทั้งร้ายก็คือเราตกงานใช่ไหมครับแต่มุมดีก็คือเรามีโอกาสได้มาดูแลเขาอาจจะเป็นเหมือนกับ เขา
ฟ้าลิขิต <chuckles>
ใช่เขาลิขิตมาว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณต้อง มาดูแล
พ่อพายลันตาเองมา
ใช่มาช่วยพ่อควานเหมือนกับควานไหวก็มีช้างหลายเชือกก็เหนื่อยนะครับแต่ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่ดูแลใส่ใจพายลันตา
ก็
เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้
คือ
ลันตาอาการดีขึ้นนะคะโอ้โหวันนี้คอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่
เหมือนกับต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าอย่างมีหลายๆช่องมาถ่ายใช่ไหมครับไม่เคยเห็นมุมน่ารักของพายลันตาเลย แต่ควานจ่อยจะทำให้เขาเริ่มคลุกคลีอยู่กับเรา ให้รู้ว่าเรารักเขานะ ช่วงตกมันเราไม่พูดถึงแต่ในช่วงที่เขาไม่ตกมันเนี่ยเราก็ จะแสดงความรัก บางทีก็ มีเสียงตอบโต้กับเราอย่างเช่น สวัสดีแม่แม่ FC อย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่าง ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ไปนั่งงาเขาเล่นบางวันไปจับงวงสัมผัสเขาคุยกับเขาว่า
คือไปคุยไปอ้อนไปเล่นด้วยนะคะแบบเหมือนพยายามให้ความรักเขาบอกรักเขาอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่คุยกับเขาครับบอกว่า ครับก็เหมือนกับบางครั้งเขาอาจจะมีนิสัยที่แบบ อย่างหลายช่องที่มาถ่ายเนาะแม่เนาะอาจจะแบบวิ่งกระโจนใส่ควานอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆก็ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เขาตกมัน แต่เราเองเราก็ ถ้าตกมันเรายอมรับได้นะครับแต่ถ้าไม่ตกมันก็ เหมือนแสดงว่าพ่อพายอาจจะเป็นอย่างที่เขาล่ำลือ อย่างที่เขาล่ำลือมาว่า
อ่า
นิสัยเขาแต่ก่อนเป็นยังไงเราก็ เหมือนในความรู้สึกควานก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาเราด้วยนะครับถึงการดูแลเอาใจใส่ เพราะว่าการที่เราได้มี โอกาสได้ดูแลก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของเราด้วยที่ได้ดูแลช้างพายเพราะเราถือว่าช้างพาย เป็นช้างที่ประเสริฐประเสริฐทั้ง บุญบารมี พร้อมที่จะ เรามองว่าถ้าเราดูแลเขาอยู่ดีกินดีความอยู่ดีกินดีที่เราดูแลเขาก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราด้วยให้พลอยนำสิ่งดีๆกลับย้อนกลับมาหาตัวเราเราความรู้สึกควานจะคิดอย่างนี้นะครับแต่สำหรับคนอื่นเราก็ไม่รู้แต่ขอคิดพูดในมุมของเราแล้วกัน
ดูแลกันไปนะคะน่าสงสารพะน่าสงสาร น่าสงสารพายลันตานะเขาก็น่ารักในแบบของเขา
ลันตาสวัสดีแม่แม่ FC ก่อนลูกสวัสดีครับ
ขอให้ปาฏิหาริย์
ครับ สวัสดีครับก่อนลูกครับถูก
ขอให้กลับมามองเห็นนะคะพ่อพายไม่น่าดุเลยไม่งั้นได้รักษาตั้งแต่แรกๆก็คงไม่เป็นเยอะเนาะก็
ครับครับ ครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับสวยๆครับ
ก็ต้อง
ครับดีๆครับ
รักษาดูแลกันไปนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์นะคะ
ไหนนอนลงหน่อยลูกนอนลงนอนลง
เราก็จะ เอาใจใส่ดูแลนะคะให้ชีวิตเขานะคะ
นอนลง นอนลง นอนลงให้แม่แม่ FC ดูหน่อยลูก
เหมือนกับ เป็นมนุษย์คนคนหนึ่งนะคะเราก็จะดูแลรักษาเขาให้ดีที่สุดนะคะ
เอาลูก
จนกว่าเราจะ ไม่สามารถดูแลเขาได้นะคะคือ
เอาลูกเอา
วันนี้นะคะเรารักเขายังไงนะคะ
ขอให้หายเร็วนะลูก
วันหน้าเราก็จะยังรักเขาแบบนั้นนะคะคือ
หายเร็วนะ ขอให้หายเร็วนะลันตา
เราอยากให้ชีวิตที่ดีนะคะกับพายลันตาให้เขาได้อยู่แบบ
เอา ลูก
สุขสบายที่สุดนะคะเท่าที่
เอาลูกเอา
พ่อควานแม่ควานคนนี้จะทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะลำบากมากเพียงใดนะคะแต่เราก็จะสู้นะคะเพื่อ
เอาลูก
ให้พายลันตาของเรานะคะกลับมามองเห็นให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอให้หายเร็วนะลูก
ถ้าเกิดว่าเขามองเห็นนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ
ให้ดวงตากลับมามองเห็นนะอย่าดื้อนะลูก
ยาวิเศษให้กับพ่อควานแม่ควานนะคะที่
ดื้อนะครับ ดวงตาอย่าดื้อนะลูกเอาลูกนอนลง
ได้ต่อสู้เพื่อเขานะคะ
นอนลงนอนลงนอนลงไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งลุก อ๋อจะลุกแล้วอ่ะลุกลุกลุก
พี่ลันตาหายไวๆนะครับขอบคุณครับ เขาน่ารักนะพ่อควานสั่งนอนก็นอน
ครับนี่ก็ เหมือนจริงๆถามว่าเรากลัวไหม <chuckles> ควาญจ่อยจะบอกทุกครั้งเลยว่ากลัวแต่ว่าเรา
แต่ว่าก็ใจสู้ใจสู้เพื่อแบบว่า
ใช้ความรู้สึกที่ความดีงามของเรา ก็บอกคุณพระคุณเจ้าก่อนจะบางทีก่อนจะเข้าหาก็ ยกมือไหว้ ก็พนมมือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปกปักรักษาดูแลเราเหมือนกันเพราะว่าควาญจ่อยจะมีความศรัทธาในเรื่อง ในทุกๆที่ที่เราอยู่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเราก็ยกมือไหว้บอกกล่าวเพื่อให้เป็นสิริมงคลในตัวเรา เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะช่วยดูแลเราอีกอย่างหนึ่ง แล้วบางทีวันพระอย่างนี้เราก็เหมือนเซ่นไหว้บอกเขาให้ช่วยดูแล น้องๆช้างที่เรามาปกปักรักษาณที่แห่งนี้ เพราะทุกที่นี่ ควาญจ่อยจะ มี คิดว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาคงได้ รู้ ในสิ่งที่เราอ้อนวอนหรือขออะไรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์นะคะพ่อควานสู้ๆน้องมองไม่เห็นทั้งสองข้างเหรอคะอ๋อคือมองไม่เห็นหนึ่งข้างนะคะแต่อีกหนึ่งข้างคือยังมองเห็นอยู่นะคะ ข้างที่มองไม่เห็นก็คือข้างซ้ายนะคะส่วนข้างขวา ก็ยังมองเห็นอยู่นะคะ
นี่ก็จะเป็นเหมือนดานตาขอพูดในเรื่อง ดวงตาข้างซ้ายอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ พ่อพายรู้สึกระแวง คือถามว่าระแวงยังไงก็คือด้านซ้าย ตรงงวงเขาจะใช้กลิ่นสัมผัสนะครับสัมผัส ทีนี้แต่ดวงตาด้านซ้ายมองไม่เห็นอย่างเช่นเวลาไป ได้กลิ่นเพื่อนฝูงเยอะๆอย่างนี้นะครับ เวลาไปรวมกันโขงเยอะๆ ก็ไปสัมผัส กลิ่นแล้วได้รับกลิ่น ก็คิดว่าเขาจะมาทำร้ายเขามาอยู่ใกล้ตัวเอง ก็เกิดการทำร้ายเขาก่อนเนี่ยมันก็มีเหตุผลหนึ่งนะครับที่พ่อพายที่ อาจจะเป็นอันนี้ก็เหมือนกับเราสมมุติฐานนะครับสมมุติฐานว่าอาจจะดวงตาก็มีสาเหตุ
ความน่าจะเป็นอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้นะคะ
ใช่ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ
พี่ชะนีอินดี้สู้ๆเขาสัมผัสถึงความรักของเราได้ค่ะใช่แล้วค่ะคือเมื่อก่อนนี่คือก่อนที่ควาญจ่อยจะมาเลี้ยงเขา ก็ยังไม่รับควาญจ่อยนะคะแต่พอควาญจ่อยมาเลี้ยงเขามาคลุกคลีกับเขานะคะเอาใจใส่ดูแลตอนนี้ก็เหมือนพลายลันตาจะตกหลุมรักควานแล้วนะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปนะคะของพลายลันตาน้องปอมแปมพังใบเฟิร์นนะคะแล้วก็ฝากแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกต่อนะคะให้กับพ่อพลายลันตาของเรานะคะให้กับแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะได้ส่งความรักความเมตตานะคะให้กับพ่อพลายลันตานะคะเอาใจช่วยให้พ่อพลายลันตาเกิดปาฏิหาริย์ได้กลับมามองเห็นมอง ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับครอบครัวควาญจ่อยนะคะ ก็ ขอแจ้งแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกต่อนะคะ ในการไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ ให้กับพลายลันตาน้องปอมแปม แล้วก็พังใบเฟิร์นนะคะ เพื่อ ดูแลนะคะ น้องๆช้างในครอบครัวนะคะ ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกต่อนะคะเพื่อช่วยเหลือพ่อพลายลันตานะคะ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานนะคะ ก็จะขอทำภารกิจนะคะ
ตาสวัสดีครับก่อนลูกยกมือบนสูงบน
ดูแลน้องๆต่อนะคะพลายลันตาก่อนจะปิดคลิปไปขอบคุณแม่แม่ FC หน่อยครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ
ครับก่อนลูกบนสูงบนบนบนสูง บนสูงบนสูงขอบคุณครับก่อนลูก
ขอบคุณครับแม่แม่ FC ก่อนลูกค่อยกินแล้ว
เอาเดี๋ยวให้ เอาวันนี้เขาได้กินแล้วครับ เอาลูกบนสูงก่อนแล้วลูกเอาบนสูงก่อนลูกบนสูงบน บนสูงก่อน สูงสวัสดีครับ
โอ้โหได้กินแล้ว ได้กินแล้วนะคะ
บนสูง บนสูงบน บนสูง ได้กินแล้วเนี่ย
อ๋อเขาได้กินแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะแม่แม่คะ ก็
ช่วงมันเป็นเหมือนกับ ช่วงระหว่างกินแล้วทีนี้เขา
หลังจากที่
เสียงที่เขาร้องอ่ะรู้สึกคอเขาเสียงไม่ออก
หลังจากที่แม่ควานปิดคลิปไปนะคะ ก็จะดูแลน้องๆต่อนะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพ่อพลายลันตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ